บิ๊กซีอยากกินอันนี้เจอตรงทางออกพอดี
กรอบนะเว้ยไม่เหมือนตอนเด็กนะ
Ovaltine นะครับ แต่ทำไมเป็นภาษาจีนเยอะวะ คิดถึงตอนเด็กๆอะเดี๋ยวลองไปกินดู โดนเล่นแล้ว ด้านล่างโบเชียวช็อกโกแลต <laughs> แต่แค่ครึ่งเดียวนะ โอ้รูปทรงมันหลอกกันดีกว่า มีอยู่แค่นี้นะ นี่แค่นี้ แค่นี้ สี่เหลี่ยมแค่นี้ ว่าจะอร่อยไหม โอ้โห ขนมแท่งวัยเด็ก อยากกินมานานแล้วแท่ง เฮ้ยก็ Ovaltine นี่หว่า Ovaltine เป็นของจีนเหรอวะ โอ้โห ช็อกโกแลต
ทำไมอ่ะ
เหมือนเกล็ดน้ำตาลเลยวะ ไม่มีความเนียนอะ
<laughs> อร่อยปะล่ะ
เหมือนน้ำตาลปั่นโกโก้อะ
หวานเจี๊ยบ
ผสมน้ำตาลเออใช่ เพราะว่ามันคือ Ovaltine ไง เกล็ดๆเลย แต่แท่งเนี้ยเหมือนรสชาติตอนเด็กเลยแท่งไม้เนี่ย เฮ้ยก็อร่อยอยู่นะ ไม่ได้แย่ เมื่อก่อนเราซื้อเนี่ยมันประมาณ5แท่งแล้วก็มีเป็นไอช็อกโกแลตตัวเนี้ยบางๆอยู่ข้างบน เฮ้ย2 บาทดิแต่มันจะมีอยู่ประมาณ3แท่งหรือ5แท่งวะจำไม่ได้ละตอนเด็กอ่ะ อร่อยอยู่นะ แต่ที่42 บาท นะ
ชนเลย
จนเร็ววะ
42 บาทได้เงินโรงเรียน60 บาทเดี๋ยวได้100วันเดี๋ยวนี้ แต่ยังกรอบเลยนะ กรอบเลยละ
กรอบเลยแหละ อร่อยอยู่วะแต่42
มันก็ต้องดีกว่าอยู่นะ
บาทแพงไปปะวะ
ก็แพง
ก็ก่อนกิ้งเลยประมาณนี้
มาใหม่หรือเปล่าไม่เคยเห็นนะ
แต่เขาเน้นภาษาจีนนะ
ขนมจีน
เน้นภาษาจีนอ่ะขายคนจีนเหรอ
ไม่รู้จีนเอาไปทำรูปแบบนี้เปล่า
โดยรวมแล้วก็อร่อย
จบ
อีกนิดอีกนิด จะให้ดูหลุมนะก็เยอะอยู่นะจำนวนช็อกโกแลตอ่ะแล้วคือแบบตอนเด็กๆอ่ะจนไงไม่มีตังค์กินขนมอ่ะ เนี่ย อันนี้คือเด็ดเลยต้องใช้นิ้วอ่ะล้วงแล้วก็ดูด สุดยอดเนี่ยแหละความทรงจำในวัยเด็ก แล้วก็ลิ้นอ่ะเลียให้หมด <laughs> นี่แหละคือความอร่อยนะฮะของการกินช็อกโกแลตแท่ง